โลกเดือด Global Boiling ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง อากาศร้อนอบอ้าวเพิ่มขึ้นทุกปี ธรรมชาติแปรปรวน ฝนตกหนักและรุนแรง มลภาวะในอากาศในเมืองใหญ่ ชีวิตที่เร่งรีบตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี เอ็ม สองจุดห้า ศัตรูที่ซ่อนอยู่ในอากาศที่คุณหายใจ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพและคุณภาพการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อการเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศไม่ใช่ทางออกอีกต่อไป เพราะจะเจอทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความร้อน ความชื้น เชื้อโรคต่างๆ และกลิ่นควันเข้าสู่บ้านโดยตรง ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจและสุขภาพในระยะยาว ถ้าไม่มีการถ่ายเทหมุนเวียนอากาศด้วยการเติมอากาศใหม่ที่สะอาดเข้าสู่บ้าน ไล่อากาศเก่าที่สะสมภายในบ้านออกไป จะทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่สบายตัว มีโอกาสเกิดเชื้อรา เชื้อโรคสะสมภายในบ้าน เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา และสมาชิกในครอบครัว หรือวิธีการเติมอากาศแบบความดันบวก จะกรองแค่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเดียว แต่ไม่ได้ลดความร้อน ความชื้นของอากาศ รวมถึงไม่ดูดของเสียออกไปทิ้ง จึงไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย ที่มีอากาศร้อนชื้นตลอดปี เพราะความชื้นที่มากเกินไป คือศัตรูตัวจริงของเครื่องปรับอากาศ ทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น และสุดท้ายคุณต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นโดยไม่จำเป็น แล้วเราจะรับมือกับความร้อน ความชื้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลิ่นและควันได้อย่างไรล่ะ ทางออกง่ายๆ ด้วย HomeXpert SmartAir ERV นวัตกรรมระบบเติมอากาศบริสุทธิ์ที่สามารถจัดการทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดความร้อน ควบคุมความชื้น กำจัดกลิ่น และฆ่าเชื้อไวรัส อากาศดี ครบจบในที่เดียว เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศ สั่งให้พัดลมดูดอากาศจากภายนอกเข้าสู่ภายในบ้าน ผ่านท่อลดเสียง ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กรองกลิ่นและสารเคมี ลดความชื้น ลดอุณหภูมิ ฆ่าเชื้อไวรัสด้วยแสง ยู วี ซี ในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้ได้อากาศที่บริสุทธิ์ ปลอดฝุ่น ปลอดเชื้อ ไม่ร้อน และลดความชื้น ให้อยู่ในระดับ comfort zone คือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงช่วยให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน รู้สึกสบายตัว ไม่อึดอัด และลดภาระของเครื่องปรับอากาศ ปลอดภัยทุกลมหายใจ ประหยัดไฟ และประหยัดเงิน เติมอากาศบริสุทธิ์ให้คุณสดชื่น ปลอดภัยตลอดวัน ไม่ว่ากิจกรรมส่วนตัวหรือกับครอบครัวและสัตว์เลี้ยง เพิ่มความสุขให้การนอนอย่างมีคุณภาพในทุกค่ำคืน พร้อมรับวันใหม่ที่สดใสในทุกๆวัน HomeXpert SmartAir ERV เทคโนโลยีเหนือระดับที่แคร์คุณทุกลมหายใจ